أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به وتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความโปรดปรานขอความเมตตาขอความกรุณาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทั่วประเทศที่กำลังติดตามชมรายการปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับก็วาระหนึ่งที่เรามาพบกันจะต้องนำเรียนความก้าวหน้าของมัสยิด ซึ่งแต่ละตอนผมก็พยายามอย่างถึงความสามารถอย่าง สุดความสามารถที่จะนำเรียนกับพี่น้องได้รับทราบ ในเรื่องของการ ก้าวหน้าของมัสยิดซึ่งขณะนี้ เรากำลังติด ทำตุ๊กตานะครับ ทำตุ๊กตาก็คือเอาไม้ ไม้สนนะครับ ไม้สนมาต่อต่อกันเพื่อที่จะทำโดมบนดาดฟ้าชั้นที่สอง ดังที่พี่น้องกำลังเห็นภาพอยู่ณขณะนี้ ก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮัจญะ ท่านหนึ่งที่มีความเมตตามีความกรุณา ท่านระบุชัดเจนว่าเงินก้อนนี้ใช้สำหรับกระเรื่องของการต่อเติมมัสยิดท่านวะกัฟญะริยะห์เข้ามาก้อนหนึ่ง อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้ขอให้ฮัจญะห์นะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงมีอีหม่านมีตักวามีอิคลาส และให้ฮัจญะห์ได้รับร่มเงาได้รับความเมตตา ความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันฟื้นคืนชีพ ในวันแห่ง การยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าในวันอาคิเราะห์ด้วยครับ พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ขณะนี้เราก็ มาเป็น มีการพูดจาพูดคุยกับท่านอีกท่านหนึ่งก็คือคุณวุฒิมาอาดัม ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณ
วะอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลลาห์ครับต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ฮัจญีดาวุดหรือว่าวุฒิบันอาดัมนะครับได้รับรับโอกาสนะครับอันเป็นบรากาศอันเป็นสิริมงคลได้มาร่วมสื่อสารในภารกิจการงานของอัลเลาะห์ตะอาลาผ่านอาจารย์สุริศบินสุวรรณหรืออิหม่ามฮานาฟีในภารกิจ ในภารกิจพิเศษของมัสยิดสุลต่านสุลมานชาในขณะนี้นะครับซึ่ง ถือว่ามีข่าวดีเลยนะครับในวันนี้ช่วงต้นรายการที่อาจารย์สุริศบินสุวรรณอิหม่ามฮานาฟีได้แจ้งสู่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมผู้ศรัทธานะครับว่ามี พี่น้องผู้ศรัทธานะครับได้แจ้งความประสงค์ได้โอนเข้ามาเพื่อภารกิจ ในการบูรณะ อาคารมัสยิดนะครับของมัสยิดสุลต่านสุลมานชาก่อนหน้านี้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีมากทีเดียวนะครับอาจารย์ครับท่านผู้ฟังครับ มีสองบัญชีผมขอประเด็นย้ำนิดหนึ่งนะครับมีสองบัญชีนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องของการถอดรหัสทำความเข้าใจในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับหรือแบบอย่างของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับโดยอาจารย์ชุริศสุวรรณหรืออิหม่ามฮานาฟีนะครับสองบัญชีนะครับก็คือภารกิจของการปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับหมายเลขบัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทยและเพื่อการบูรณะต่อเติมมัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ธนาคารกรุงไทยเช่นกันนะครับนี่คือ หมายเลขบัญชีนะครับหมายเลขเสบียงนะครับที่เราจะ ได้ใช้แบบง่ายๆทำแบบง่ายๆเพื่อที่จะเป็นเสบียงในวันโลกหน้าครับอาจารย์ครับ
ก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการ พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลอัลกออันตะกาบุน ในอายะห์ที่หกสิบสี่ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินตุกริดุลลอฮะกัรดัลฮะซะนะ ยุฎออิฟุละกุมวะยัฆฟิรละกุมวัลลอฮุชะกูรุลฮะลีม อาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะ อัลอาซีซุลฮะกีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าหากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมหนี้สินที่ดีงามหนึ่งคือโดยบริจาคใช้จ่ายด้วยความบริสุทธิ์ใจ แน่นอนพระองค์ก็จักทรงทวีผลของมันอย่างมากมาย ตอบผลตอบแทนนะครับ ให้แก่พวกเจ้าและทรงอภัยให้แก่พวกเจ้า และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนผู้ที่กตัญญูโดยรับแม้กระทั่งอามานที่เล็กน้อย ทรงสุขุมโดยไม่มีรีบลงโทษแม้แต่บาปใหญ่ ผู้ทรงรอบรู้สิ่งลี้ลับและสิ่งที่เปิดเผยผู้ทรงอัน ผู้ทรงอานุภาพยิ่งอีกทั้งผู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กระตุ้นนะครับให้พวกเราเนี่ยบริจาค แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าตุกริดุลลอฮ์กอบดันฮะซะนะ ใช้คำว่าให้กู้ยืม หากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืม โดยนัยยะก็คือการที่ท่านทั้งหลายบริจาคไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะสิ่งที่การบริจาคของท่าน จะเป็นวะกัฟญาริยะห์นะครับและจะได้เป็นผลบุญจะได้ความดีอย่างมากมาย ยูดออิฟูละกุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มพูนสำหรับพวกเจ้า ผู้ที่คนที่บริจาคนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอฟิลละกุมและทรงอภัยโทษให้กับพวกท่าน เพราะว่าพวกพวกเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยทุกคนย่อมมีความผิด ผิดเล็กผิดมากผิดกลางผิดด้วยความไม่ตั้งใจหรือมีความตั้งใจก็ตาม แต่ถ้าว่าเราให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืมทรัพย์สิน โดยที่เราบริจาค วัตถุประสงค์ของการบริจาคนะครับนั่นก็คือการสร้างมัสยิด ก็เป็นโอกาสดีของผู้ใหญ่ใจดีที่มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา ซึ่งในส่วนของการต่อเติม เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ก็ท่านก็สามารถบริจาคเข้ามาได้ และหรือท่านจะบริจาคปลดหนี้ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทย ผู้ผู้ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ ที่ผมพยายามนำเรียนกับพี่น้องในจำนวนอาทิตย์ละครั้ง ก็พี่น้องบริจาคเข้ามาตามอัตภาพคือบางอาทิตย์ก็น้อยบางอาทิตย์ก็ อีกข้างปานกลางบางอาทิตย์ก็เยอะ ก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างน้อยผู้ใหญ่ใจดีก็ไม่ทิ้งกัน ผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชมรายการเนี่ยเขาเห็นภาพในการต่อเติมในการสร้าง เขาก็ไม่ทิ้งกันแม้แต่คนที่มีฐานะลำบากนะครับหนึ่งร้อยบาท ห้าสิบบาทห้าร้อยหนึ่งพันเขาก็บริจาคเข้ามาก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ก็อยากจะให้พี่น้องช่วยกันบริจาคเข้ามาการบริจาคของท่านก็ถือว่าการให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืม และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าเอ่อ ยูดออิฟูลิมัยยะชาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มทวีคูณ ให้กับพวกท่านในสิ่งที่ท่านบริจาคเข้ามา เพราะเรื่องลำบากที่มีใครสักคนหนึ่งนะครับมาหยิบตังมายืมเงินเราเนี่ย บางครั้งเราก็ให้บางครั้งเราก็ไม่ให้มันอยู่ที่ สาระเนื้อหา ของคนที่จะมายืม แต่ขณะเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำเรียนนำ ได้บัญญัติบอกว่า ท่านทั้งหลายถ้าหากว่าให้อัลลอฮ์ยืมเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนการยืมให้อย่าง ไม่สามารถคำนวณได้ผลของความดีผลของการกระทำ ดังนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ท่านการการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืมเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่ายาฟิรุละกุมอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับพวกท่าน วัลลอฮุชะกูรุอาลีมอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ขอบคุณ และเป็นผู้ที่สุขุม ก็แปลว่ารายละเอียดต่างๆที่ท่านบริจาคเข้ามา เล็กบ้างน้อยบ้างมากบ้างก็อยู่ในการคำนวณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะห์ พระองค์เนี่ยทรง รอบรู้ในสิ่งที่ลึกลับและสิ่งที่ชะฮาดะติลอาซีซิล ฮะกีมผู้ทรงรอบรู้สิ่งที่ลึกลับและสิ่งที่เปิดเผยทรงเดชานุภาพทรงปรีชาญาณ ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ในความรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อยากให้พี่น้องช่วยกัน ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืมนั่นก็คือการบริจาค อีกอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุล มุซัมมิลนะครับว่า ว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะอะกีมุสศอลาตะพวกท่านทั้งหลายจงดำรงการละหมาดวะอาตุซะกาต และพวกท่านทั้งหลายจงบริจาคซะกาต วะอักริดุลลอฮะกอรดัลฮะซะนะและพวกท่านทั้งหลายจงให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืม ยืมที่ดีนั่นคือท่านทั้งหลายจะต้องบริจาค ด้วยทรัพย์สินที่พี่น้องหาได้มาจากปัจจัยยังชีพต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทาน วะมายุวะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมิลค็อยรินตะญิดูฮุอินดัลลอฮ์ และสิ่งใดที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เพื่อตัวของพวกเจ้า เองเป็นสิ่งที่ดี พวกเจ้าจะได้พบกับการตอบแทนณอัลลอฮ์ที่ดีที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุด และพวกเจ้าจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์ทรงให้อภัยยิ่ง อีกทั้งพระองค์ทรงเมตตายิ่ง พี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่รักครับก็หวังว่า มนุษย์เราเนี่ยก็ เราเป็นมนุษย์สองโลกที่จะต้องกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ เราจะต้องทำเก็บเสบียงสะสมเสบียงเพื่อตัวเอง เพราะหากว่าเราไม่ทำเพื่อตัวเอง เราไปมุ่งมั่นที่จะให้ลูกทำจะให้อะห์ลีตามครอบครัวทำ เราก็ไม่มั่นใจว่าลูกเราจะมีอีหม่านเข้มแข็งสักขนาดไหน ที่จะกล้าเสียสละ วะกัฟญาริยะห์ให้กับมารดาให้กับคุณพ่อให้กับคุณแม่ให้กับคุณย่าให้กับคุณปู่ ก็น้อยคนที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของของผู้ ที่ครอบครองทรัพย์สิน สมมติว่า เรา มะเราเนี่ยนะครับยังไม่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ท่านเสียชีวิตซะก่อน ฉะนั้นในการแบ่งมรดกเนี่ยจะต้องจัด ส่วนของเป็นฮัจญ์ ให้เรียบร้อยก่อน ก็ฮัจญ์ปัจจุบันพี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาท นะครับฉะนั้นก็ต้อง ปันเงินส่วนนี้เอาไว้ แต่ถ้าหากว่าลูกยังไม่สามารถ ไปทำฮัจญ์ของตัวเองก่อนได้เนี่ย ลูกจะต้องไปทำฮัจญ์ก่อนแล้วก็ ต่อไปครั้งที่สองก็เป็นฮัจญ์ของ มารดาหรือของบิดา ซึ่งเงินก้อนจำนวนนี้บางครั้งลูกอาจจะเสียดาย ในในส่วนเหล่านี้ และหรือเราอาจจะนั่งคุยกับบิดานั่งคุยกับมารดา มารดามีความตั้งใจที่จะ บริจาคให้กับส่วนนั้นส่วนนี้ให้กับ มูลนิธิให้กับองค์กรสถาบันการศึกษา ให้กับ มัสยิด อันคือความตั้งใจของพ่อแม่แต่พ่อแม่กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์เสียก่อน คนที่อิบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อได้รับทราบเจตนารมณ์ของพ่อแม่ ก็จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งตรงนั้นนะครับตามสั่งตรงนั้นอย่างเช่น อายะหรือคุณแม่ อายะเนี่ยบอกว่าจะต้องบริจาคเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องบริจาคให้กับมัสยิดนั้นมัสยิดนี้ แต่อายะก็เสียชีวิตเสียก่อน เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องจะต้องบริจาคในส่วนที่อายะตั้งเจตนาอารมณ์เอาไว้ ก็เหมือนอย่างกับในยุคของซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาหาท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาหาท่านรอซูลบอกว่า คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตก่อน แต่คุณแม่มีความตั้งใจว่าที่จะบริจาคช่วยเหลือในเรื่องของซาบิลิลละห์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าให้บริจาคตามเจตนารมณ์ของผู้ปกครองของแม่ นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่เราจะต้องนำเรียนกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน แต่ผลประโยชน์ของการที่บริจาคถ้าหากว่าเรามีชีวิตอยู่นะครับเราบริจาคเอง มันจะได้อานิสงส์มันจะได้ครบ ในการเก็บในการสะสมสิ่งที่เรามีความตั้งใจเอาไว้ เพราะฮัจญะห์หลายคนมีฐานะที่มั่นคง ฮัจญะห์หลายคนเนี่ย สามีเสียชีวิตไปก่อน แล้วก็ทิ้งสมบัติ ทรัพย์สินไว้จำนวนมาก บางคนไปซื้อที่ดินมาแถวเชียงใหม่เชียงรายอีสานใต้กทมหรือปริมณฑล นะครับต่อมามีมูลค่าที่ดินมีมูลค่าจำนวนมหาศาล ฮัจญะห์ต้องการที่จะบริจาคเพื่อเป็นสะสมเพื่อจะเป็นสิ่งที่เป็นเสบียงให้กับฮัจญะห์เองในวันอาคิเราะห์ ฮัจญะห์ก็ต้องปฏิบัติเลยต้องทำเลย อาทิเช่น ฮัจญะห์ขายที่ได้ประมาณสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านหรือร้อยล้าน ฮัจญะห์จะประการแรกฮัจญะห์จะต้องออกซะกัตก่อนนะครับไม่ต้องรอให้ครบหนึ่งปีฮัจญะห์จะต้องบริจาคก่อนเลย พอฮัจญะห์ได้ก้อนมา สองจุดห้า ร้อยล้านก็สองล้านห้าแสนไม่เยอะนะครับให้กับสถาบันให้กับมัสยิดให้กับองค์กร ที่ดูแลสังคมที่ดูแลเด็กกำพร้าที่ดูแลคนยากจนที่ดูแลการศึกษาดูแลแม่ไม้ที่ลำบาก ฮัจญะห์บริจาคเลย และในส่วนนอกหลังจาก สองจุดห้า แล้ว ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ฮัจญะห์จะต้อง บริจาคด้วยความสมัครใจ ฮัจญะห์เห็น มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาที่กำลังขาดแคลนที่กำลังมีปัญหา ที่จะต้อง ชำระหนี้สินให้แล้วเสร็จ มัสยิดสุลต่านมีปัญหาในเรื่องของสภาพหนี้ ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีให้หยิบยืมมา จำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาท และขณะเดียวกันทางทางผม เมื่อปีที่แล้วก็ได้โอนไปให้ฮัจญะห์ ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ยืมมาเพื่อโอนที่ดินมัสยิดนะครับ หนึ่งล้านบาทเป็นสามงวดงวดที่หนึ่งสามแสนงวดที่สองสี่แสนงวดที่สามสามแสนรวมเป็นหนึ่งล้านบาท ซึ่งขณะนี้เราก็พยายามบอกกล่าวกับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านว่า <coughs> เรามีหนี้กลมๆอยู่แปดแสนบาท ซึ่งขณะนี้เราก็เก็บรวบรวมจากพี่น้องบริจาคเข้ามาเก็บสะสมคนละเล็กคนละน้อย ก็ยังเหลืออยู่ เจ็ดแสนสี่หมื่นบาท ก็อยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามานะครับเพราะมันเป็นภาระ เพราะเราผมนึกว่าก่อนรอมฎอนเนี่ยจะนำเงินสักก้อนหนึ่งไปคืนกับผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านมีจิตใจจริงดังมหาสมุทร เพราะท่านให้ยืมมาตั้งแต่ปลายปีห้าเก้า แล้วก็ทำสัญญาที่จะคืนเงินในปีหกหนึ่งปลายปีหกหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถที่จะ โอนเงินในส่วนที่เหลือให้กับฮัจญะได้ อันเนื่องมาจากสภาพโควิด สิบเก้า ที่มันเกิดขึ้นถึงเกือบสามปี และหลังจากนั้นเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ เศรษฐกิจถดถอยพี่น้องหลายคนก็ มีโอกาสที่ติดตามชมรายการก็เจอรายการก็บริจาคเข้ามาตามอัตภาพ แต่ยังขาดผู้ใหญ่ใจดี มากๆนะครับที่จะปิดมาสักก้อนหนึ่ง ก็อยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า และขณะเดียวกันผมก็ ขยายมัสยิดติดตามไปด้วยนะครับเพราะแต่ก่อนนั้นเราพูดเฉพาะเรื่องของการปลดหนี้มันก็ได้มาเป็นก้อนแต่ตอนนี้มันแบ่งเป็นสองโครงการ สองโครงการก็คือการขยายมัสยิด ก็อยากให้พี่น้องช่วยกันบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง กรุงไทยครับคุณ
ครับและก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะสนทนาพูดคุยกับอาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณหรืออิหม่ามฮานาฟีท่านนี้นะครับก็คือศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้านะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้าที่จะได้พูดคุยพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวหรือข้อสงสัยต่างๆที่ในช่วงที่ทำรายการสื่อออกไปอาจจะไม่ครบถ้วนหรืออาจจะสงสัยนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีสามารถที่จะโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับเพราะรายการนี้เป็นรายการบันทึกเทปล่วงหน้านะครับอาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณหรืออิหม่ามฮานาฟีนะครับคอยรับโทรศัพท์ของพี่น้องผู้ศรัทธานะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านในขณะนี้นะครับนั่นคือเรื่องราวของการจัดการสินทรัพย์นะครับเรื่องเรื่องราวของการจัดการทรัพย์สินการจัดการริสกีจากอัลเลาะห์ตะอาลาที่ได้ประทานให้มาสำหรับมนุษย์ผู้ศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายซะกาตหรือว่าการ สดาเกาะห์บริจาคนะครับทั้งภาคบังคับและก็ภาคสมัครใจที่อาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณนะครับได้ถอดรหัสได้ทำความเข้าใจในในพระบัญชาหรือว่าคำสั่งของพระพระผู้เป็นเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลาตามแบบอย่างของท่านบรมศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ และก็ในในในภารกิจณขณะนี้นะครับที่รายการพิเศษของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาที่ได้สื่อสารไปถึง ภารกิจว่ามีสองภารกิจคือภารกิจของการปลดหนี้มาเนิ่นนานเลยนะครับและก็ยังมีภารกิจที่จะต้องบูรณะต่อเติมอาคารมัสยิดอยู่ในขณะนี้นะครับตามหมายเลขบัญชี เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทยนั่นคือบัญชีปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาครับและก็เพื่อการต่อเติมมัสยิดอีกบัญชีหนึ่งนะครับก็คือ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ธนาคารกรุงไทยนะครับในการบริจาคตอนนี้ใครๆก็บริจาคง่ายๆนะครับเรียลไทม์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ต้องรอให้แบงก์เปิดเพราะธนาคารอยู่ในมือถือของเราแล้วนะครับตามความสมัครใจเลยนะครับแต่ถ้าว่าเป็นไปได้นะครับที่อิหม่ามฮานาฟีอาจารย์ชวลิต ปิ่นสุวรรณนะครับสื่อสารไปถึงพี่น้องผู้ศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีนะครับว่า ถ้าได้ตัวกลมๆเพื่อที่จะได้ สบายอกสบายใจได้ทำความดีเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพราะยังมี ปัญหาอีกมากมายนะครับใน ในส่วนของสังคมนะครับในบริเวณรอบของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานซาร์นะครับที่จะต้อง ดูแลในเรื่องราวของเติมเต็มความรู้ความเข้าใจในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลานี่คือภารกิจที่ต้องเดินต่อไปแต่ตอนนี้มันมันก็หน่วงด้วยเรื่องราวของหนี้สินที่ท่านผู้ท่านผู้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมผู้ศรัทธาได้ฟังอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือเรื่องหนึ่งและก็โดยเฉพาะเรื่องราวของเขาบอกว่าช่วงเวลาอาจารย์ <laughs> ช่วงเวลาไหนที่ดีที่สุดในการ ทำความดีเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาในการบริจาคช่วยเหลือมัสยิดสุลต่านสุลัยมานซาร์เพราะว่าตามคำนวณเขาบอกว่าเดือนรอมฎอนอีกแล้วต้องต้องทำความความเข้าใจผมต้องถามตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่เพิ่งเดินทางรับมาฟัง เปิดเครื่องรับฟังเข้ามาฟังเนี่ยนะครับเพราะว่าช่วงเดือนรอมฎอนที่อาจารย์ก็ครูได้บอกว่าช่วงรอมฎอนดีที่สุดตอนนี้เข้าเข้าสู่ช่วงเดือนรอยับนะอยู่ช่วงเดือนรอยับ
อธิบายอย่างนี้ครับอธิบายอย่างนี้ว่าการบริจาค ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำเรียนได้บอกกล่าวหะดีษต่างๆของท่านรอซูลได้บอกกล่าว และหลายตอนเราก็นำเรียนกับผู้ใหญ่ใจดีไปว่า นอกเหนือจากเดือนรอมฎอนเนี่ยผลบุญที่พี่น้องบริจาคเนี่ยนะครับจากหนึ่งเนี่ยเป็นสิบ จากสิบเนี่ยเป็นเจ็ดร้อย จากเจ็ดร้อยเนี่ยเป็นยูดออิฟูลิมายาชะ จะเพิ่มพูนอย่างทวีคูณตามที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ นั่นคือนอกเหนือจากเดือนรอมฎอน อยู่ที่ความอิคลาสอยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจของของเราในการบริจาค และขณะเดียวกันเดือนรอญับเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุปมาเปรียบเสมือนไร่นาที่เรากำลังเตรียมพร้อม พรวนดินนะครับเก็บสภาพดิน เพื่อจะปลูก ผลไม้ หรือพืชผลธัญญาหารในเดือนชะบัน และในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนของการเก็บเกี่ยว ซึ่งเดือนรอมฎอนเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าค็อยรุนมินอัลฟิชะ จะมีคุณค่าถึง หนึ่งพัน เดือน ถ้าว่าเราเจอในคืนไลลาตุลกอดัร เราก็ต้องเริ่มอิอติกาฟตั้งแต่ค่ำที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงสามสิบ นะครับถึงยี่สิบเก้า เพื่อจะเฝ้ารอในไลลาตุลกอดัร ถ้าหากว่าใครก็ตามได้รับประทานไลลาตุลกอดัร ก็จะมีมูลค่าถึงแปดสิบสามปีนะครับทั้งชีวิตเลยนะครับทั้งชีวิตเลยคุณค่าของของความดี แต่ในเรื่องของโอกาสในการทำงาน โอกาสของการ บริจาค แต่ในช่วงที่เรามีชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องรอ นะครับไม่ต้องรอเพราะเราไม่รู้ว่าชะตากรรมชีวิตอายันของเราจะหมดช่วงไหน ดังนั้นในช่วงนี้ที่เรามีลมหายใจมีสุขภาพที่ดี มีสติปัญญาที่ ที่แหลมคมเนี่ยและขณะเดียวกันเรายังมีความเสียดายในทรัพย์สิน แต่ขณะเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมที่จะอภัยโทษ พร้อมที่จะลดหย่อนบาปต่างๆของผู้ที่บริจาค ก็เหมือนที่เราคุยกันเบื้องต้นว่า ถ้าหากว่าอัลลอฮฺถ้าหากว่าเราให้อัลลอฮฺยืมเนี่ย ยืมหนึ่งล้านสองล้านสามล้านเนี่ยแสนหนึ่งแสนหรือห้าร้อยหนึ่งพันเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอยู่ดออิฟูจะเพิ่มพูนอย่างอย่างมากมายโดยไม่สามารถคำนวณได้ อยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจของเรา หากว่าเราบริสุทธิ์ใจในการบริจาค อย่างเช่นของท่านเปิดโจเปิดเจอทีวีช่วงที่ผมออกรายการ ท่านบางคนก็ติดตามชมรายการมาตลอดนะครับ อ่าและท่านก็คงจะเข้าใจทราบว่าแต่บางครั้งท่านก็ยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจที่จะ ให้อัลลอฮ์ยืมดีหรือไม่ยืมดีหรือจะช่วยบริจาคดีหรือไม่บริจาคดี แต่วันนี้ผมอยากให้ท่านช่วยตัดสินใจในการบริจาค นะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ผลของพี่น้องที่คาดว่าจะได้รับในเรื่องของการบริจาค ประการแรกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทน สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในดุนยากับท่าน อุปสรรคปัญหาต่างๆในการขยับขับเคลื่อนของท่านไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัว ไม่ว่าจะตำแหน่งหน้าที่การงานของท่าน อัลลอฮฺจะช่วยยกเชิดชูท่านให้ประสบความสำเร็จหากว่าท่านบริจาคตามที่ท่านมีเจตนาเอาไว้ ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในส่วนของอาคิเราะห์ ในส่วนของ โลกแห่งวิญญาณอาลัมบัรซัก การบริจาคนี้เป็นญาริยะห์นะครับเป็นความดีที่มันไหลไปยังสุสาน ไปยัง มัยยิตที่นอนหลับอยู่ที่ กุโบร์ เพราะว่าคนดีเนี่ยนะครับคนดีเนี่ยสิ่งแรกก็ เมื่อไปฝังอะไรเสร็จเนี่ยกุโบร์สุสานจะขยายกว้าง และมาลาอิกะฮ์ก็จะให้เห็นถึงขุมนรกและสวรรค์ และขณะเดียวกันมาลาอิกะฮ์มุนกัรนะกีก็มาสอบถาม ว่ามันร็อบบุกะมันนบียุกะ มันอิมามุกะ ใครคือพระผู้บานของท่านใครคือศาสดาของท่าน ใครคือผู้นำของท่าน และท่านได้รับความรู้เหล่านี้มาจากไหน ถ้ามามายึดที่บริจาคมายึดที่ทำความดีละหมาดห้าเวลาบริจาคซะกาตและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืมทรัพย์สินด้วยเนี่ย เขาจะตอบคำถามเหล่านี้ได้ พอตอบคำถามเหล่านี้ได้ มาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าท่านจงหลับท่านจงนอน มายัตก็จะอุทธรณ์ว่าฉันไปขอดูครอบครัวก่อนได้ไหมทรัพย์สินของฉันได้ไหม มาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าท่านจงหลับไม่โต้ไม่โต้ตอบอะไรด้วย ร่างกาย ซากที่นอนหลับนะครับก็นอนหลับเปรียบเสมือนคนที่เพิ่งแต่งงานใหม่มีความสุขมีความอิ่มอิ่มเอิบอิ่มเอิบ แล้วก็วิญญาณก็จะไปอยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ใน นกสีเขียวที่อัลลอฮฺ ทรงบัญชาเอาไว้แต่สำหรับคนที่ไม่ดี ความเฉดสาสาหัสการสุขทรมาน จนสุดความจนสุดๆนะครับโทษทันสาโทษสานุโทษต่างๆก็จะเข้ามาอย่างมากมาย ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่ามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอนาคตนี้เราทุกคนต้องทราบต้องรู้ดีเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวไว้ถึงสภาพของคนดีและคนไม่ดีที่จะถูกเผชิญในวัน ในวันแห่งการฟื้นคืนชีพ ชีวิตในสุสานก็เหมือนกับฟิรอูนที่จะถูกทุกลงโทษอยู่ตลอดระยะเวลาครับคุณอุด
ครับ ทำเวลาครับโอกาสในท้ายรายการนะครับท่านผู้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมผู้ศรัทธาครับผู้ใหญ่ใจดีณขณะนี้กับการที่เราได้ รับโอกาสรับ ฟังข่าวและก็ข่าวสื่อสารแบบนี้นะครับบริจาคเข้ามานะครับเราให้อัลเลาะห์ยืมนะครับในช่วงท้ายรายการนะครับสองบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้และก็อิหม่ามฮานาฟีซึ่งมีความไม่สบายใจทุกข์ยากอยู่ในขณะนี้นะครับที่จะ มีดุอาให้กับผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับชมนะครับและก็ที่บริจาคที่ผ่านมาและก็กำลังจะบริจาคต่อไปนะครับที่ ดุอาจากผู้ไม่สบายใจ
ครับก็ ก็เวลาหมดแล้วครับขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ผู้ติดตามได้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีอีหม่านมีตักวาเป็นที่รักของอัลลอฮ์เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์ทุกท่านนะครับ ผมและคุณวุฒิจะต้องจากลาท่านไปก่อนบะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์